แค่รู้และเฮ็ดกะหายได้เบาหวานน้ำตาลในเลือด ฟัง สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับเว้าเรื่องคนเป็นเบาหวาน น้ำตาลในเลือดเยอะนะเฮาสิเฮ็ดจั่งใดด้วยสมุนไพรนี่เฮ็ดให้มันลดลงเฮ็ดให้มันหายได้นะตามเลยสูตรนี้อีสานบ่เจ้าเอาของในสวนบ้านเจ้ามาบอกมาแนะ สมุนไพรมันก็มีหลายอย่าง วิธีเฮ็ดวิธีทำมันก็มีหลายแบบ เอาแต่เอาแบบใดที่พี่น้องถนัดก็เลือกหาเลือกเฮ็ดเอาเด้อครับเด้ออันนี้เป็นผักก็ได้เป็นสมุนไพรก็ดี เพียงแต่เฮาสิเฮ็ดแต่ละแบบแต่ละวิธีเฮ็ดให้มันเป็นหยังนะพี่น้องนะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นกินเพิ่นหายเอามาบอก อยากลดน้ำตาลเบาหวานหายเฮ็ดจั่งใดมาแม่ <laughs> หมากไส้มะละขี้นกน่ะนะ <laughs> ล้างก่อน สิล้าง นี่คือน้ำผสมด่างทับทิมนะครับเฮาสิเอาไปมะละขี้นกล้างนะครับแช่ไว้จักหน่อย หรือสิใส่เบกกิ้งโซดาอหย่างก็ได้นะครับ อันนี้เฮาล้างเพื่อความปลอดภัยของเฮาล้างเรียบร้อยนะครับ ใส่กระด้งน้อยเฮา <laughs> แล้วเฮาก็สิหั่นเป็นชิ้นนะครับ เป็นชิ้นน้อยๆตัดเป็นท่อนนั่นแหละนะครับก็จังซี่หั่นได้ประมาณจังซี่นะพี่น้อง ความจริงเฮ็ดหลายก็ได้นะพี่น้องแล้วแต่ต้องการนะครับ อันนี้เพื่อเป็นแนวทางเอาสองลูกนะครับ เอาสองเอาสองหมากนะครับหั่นเรียบร้อย แล้วกะรวบเลย เอาใส่แนวปั้นเครื่องปั้นนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำพอประมาณนะครับ เพื่อปั้นง่าย พร้อมแล้วปั้น เฮาก็กรองเอาแต่น้ำมันนะครับ เทเอากรองแต่น้ำมันนะครับ เปิดเบิ่งเลย เป็นจังใดน้ำมะละขี้นกปั้นสดนะครับก็สีเขียวโยงโยงให้ก็คล้ายๆน้ำใบยานางนะครับท่อนี้กะเสร็จเรียบร้อย แล้ววิธีการกินกินจังใดเบิ่งต่อ <laughs> สิลิ้นให้เบิ่ง ใส่แก้วเป็กนะครับ กับประมาณนี้นะครับ ให้กินสดๆแบบนี้หนึ่งแก้วเป็กยามมื้อเช้าก่อนข้าวหรือว่าก่อนอาหารเช้านะครับ นี่หนึ่งเป๊กนะครับ ให้กินท่อนี้ต่อวันนะครับ กินมื้อมื้อละครั้งนะพี่น้อง หรือวันละครั้งตอนเช้าก่อนข้าวไอ้ก่อนอาหารเช้านะครับ กินประมาณนี้แล้วค่อยกินข้าวนะครับ รสชาติของมันเป็นจังไดวะติมันก็บ่หวานดอกมันก็ขมคือหมากมะละหรือว่าหมากไส้บ้านเฮานั่นแหละ ขมนะพี่น้องขมขมนิดๆก็กินได้กินง่ายบ่เป็นหยังซิมให้เบิ่งแน่วะติ <laughs> ก็กินได้นะพี่น้องเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งนะครับขมนะครับ อืมสมุนไพรของดีหาง่ายเฮ็ดแล้วเห็นผล ขอเพียงแต่เฮ็ดแล้วก็กินเท่านั้นเองนะพี่น้องผู้ใดเป็นอาการตามที่ว่ามานะครับ แล้วส่วนที่เหลือล่ะวัติ <laughs> กะนี่ก็บรรจุภาชนะอีหยังก็ได้นะพี่น้องแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็กินยามเช้าทุกมื้อเท่านั้นเองบ่ยากนะครับ กินโดนบ่โดนปันใดวัติอันนี้ที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นกินมาก็ประมาณเดือนขึ้นนะครับ ประมาณประมาณหนึ่งเดือนขึ้นนะครับก็แล้วแต่อาการแล้วแต่ภูมิของร่างกายของแต่ละคนนะครับ อย่าลืมผู้ใดเป็นกะลองหาลองเฮ็ดด้วยนี่ละมะระขี้นก หรือผู้ใดรู้ผู้ใดเป็นกะลองไปแนะไปนำเพิ่นนะครับ อันนี้มันแก้เบาหวานลดน้ำตาลในเลือด ดีอีหลี นี่ของหาง่ายๆเฮาหาได้เฮ็ดได้บ่ต้องไปซื้อเขาดอก มันแพง <laughs> สวัสดีครับ